เนี่ยมีทั้งหม่าล่ามีกะเพราโคตรอะไรเนี่ยเยอะมาก อยู่ที่สนาม All Max Space นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งร้านส้มตำร้านนี้กันนะคะ เลยนี่อานะ อานะ สวัสดีครับ อานะสวัสดีครับ เอ สวัสดีครับ ดูพี่ๆเตะบอล ยิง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 เหรอ โหอาจารย์ใช้ได้เว้ย อาจารย์ใช้ได้อาจารย์ใช้ได้ ไออาจารย์ดีอาจารย์ดีนะชอบไหมครับอานะ อยากเตะไหม โอ้ เจอมาแล้วกะเพราถาดนะคะ ถือเทียบกับแม่เนี่ย เนี่ยตับหวาน แล้วก็ นี่คอหมูย่าง ดีอ่ะนี่สนามฟุตบอลนะเนี่ยเฮ้ย นี่ตำถาดมาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนแม่สวัสดีเพื่อนเร็ว ตอนนี้อยู่ที่สนามบอลออแม็กอยู่ตรงคันคลองนะครับ ทำไมไปโฟกัสแต่หน้าแม่ วันนี้จะกินกะเพราถาดคือตอนนี้อาหารมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ครบเหลืออะไรนะแม่เหลือมาล่ากับตำข้าวโพดงั้นเราจะกินกะเพราถาดก่อนแล้วนะ คือที่สนามบอลเนี่ยมีทุกอย่างมีหม่าล่า มีกะเพราถาดแล้วก็มีส้มตำถาดนี่ตำถาดจ้า กะเพราถาดจ้า
อันนั้นลาบ
ลาบจ้า
มาอีกลอง3 ปีอ่ะ
ไม่ลาบ
พ่อพาลูกมาเตะบอลละ
กินเลยกินเลยทุกคนไม่ต้องรอเขาให้น้ำพริกเป็นอย่างนี้มา เราก็จะบีบใส่อย่างนี้เลยนะคะ
สัก5 ถาดไม่อยู่วะ สัก5 ถาดแล้ว
มันมีไซส์ใหญ่ไหม
5 ถาดเลยเหรอได้นะ
เออไม่จริงๆนะ
เดี๋ยวไข่ดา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 ว
แต่ไซส์มันไม่
ไข่ดาวเยิ้มไข่ดาวเยิ้มเป็นเพื่อนดูว้าว
ถามมันจะเอา
นี่ไข่ดาวเยิ้มไข่ดาวเยิ้มเนอะโอ้ยชอบชอบที่สุดเลย
เหลืออีกอย่างไม่รู้
อันนี้ตำข้าวโพดอันนี้ตำข้าวโพด มื้อนี้เปรมมากเปรม สั่งคอหมูย่างมาเพิ่มอีก บ้านหญิงนี่กินเยอะกันทุกคนนะดูดิคอหมูย่างมาเพิ่มนะคะ แล้วก็เอาตำลาวมาเพิ่มด้วยนะคะ เราอะกำลังจะสั่งข้าวเปล่ามาเพิ่มเพราะว่าตรงนี้มันเบื่อนะกินข้าวเปล่า ดีกว่า
นี่อันน่ะแถวเนี้ยนะฮะ อันน่ะ
ดีมากน้ำจิ้มอร่อยข้าวหมูย่างนุ่มมาก
ได้แฟนฝรั่งแล้วนะ
กินข้าวเปล่าอีกมา
นะจ๊ะ
รีวิวให้อยู่ค่ะ อร่อยมากค่ะ ไม่สั่งข้าวเปล่ามาเพิ่มนะ ว้าว very good
เอาข้าวหมูข้าวหมู
ข้าวเปล่าเพิ่ม
เอามือไหมคะเรา นี้มาคนละจานเล็กๆน้อยๆไปแล้ว
ไปก็
ที่พี่
เอากินนี้นะคะ
แตงหญิงเอาแตงไป
ตัวเดียวนี้ได้กินชิ้นเดียว
อร่อยมาก
โอ้อะไรลูก
แต่กะเพราเจ้ากะเพราถาดอะ รสชาติเข้มข้นเวอร์มาก อ๋อข้าวเหรอโดนตลอด นะบ๊ายบายเพื่อนหน่อย นะนี่บังอีกนี่นะบ๊ายบายเร็วนะ
บอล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 
นะบ๊ายบายกล้องอ่ะ
ยัง
นะ
นะดูนี่ใครอยู่นี่
เอ๊ะ สวัสดีครับ
ไอดอลนะ
นะสวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับเร็ว
อันน่าสวัสดีครับกัน
เอ๊ะ
ยิ้มยิ้มยังไง ยิ้มยังไง ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มยังไง บอ อู้อันนี้เป็นหม่าล่า
ร้าน Funky Grill
อุ้ยมันปิดมาอย่างนี้เลยเพื่อนๆเอาหน้าไปไหนละ
10 บาทมีเอาเหรียญนะ
พอแล้วเนาะกินต่อกินต่อ
เออมันจะ active
เอาเว
ไหนดูดิข้างในอะไรละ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 คือหม่าล่าอุ้ยแม่ทำไมสั่งเยอะจังอะ
เว เว เวเว
นี่เท่าไหร่นะ160
แล้วนี่คืออะไรอ่ะผง
160
ผมมาเพิ่มให้อ่ะ
เขาจิ้มหรือยังอ่ะ
เขาจิ้มแล้ว
จิ้มแล้วเหรอ
เผื่อใครไม่อยากจะลิ้นชามากกว่านี้ก็เต็มที่
นี่เผ็ดกลางนะกลาง
ไส้กรอก ไม้10 บาททุกไม้เหรอ
ไม่ มีที่เตะ
ถูกสุดคือ10 บาท
10 บาท 15 20
โอ้ยเผ็ดโอ้ย นิดหน่อยนิดหน่อย
เป็ดกลาง นะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มน่ะไม่ให้แจ่วนะมันแบบ มันหวาน มันหวานอ่ะ
โยกข้างใน ดูที่เตะบอลนะที่เตะบอล
น้ำจิ้มแจ่ว
ที่เตะบอล
ลูก เอาป่ะ เผ็ดอ่ะ
ร้องจากเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาแตงกวาให้แตงกวาไปไหนหมดละดิ
เอกเอกไงเอกไง
อย่าพึ่งสิเอานั่งนั่งอ่ะ อยากเล่นกับกูเหรอทำไมไม่อยากเล่นตอนนี้ล่ะเข้ากล้องใช่ไหม
อยากอยู่กับทุกคน แล้วอยากอยู่กล้องไหมจะเป็นเน็ตไอดอลนะ
เดี๋ยวเข้ากล้องใช่ไหมเนี่ย อ้าวให้มองกล้องเนี่ยชี้ด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆ
มือสั่นไหม
สวัสดีครับ มัมมัมก่อน
แม่ป้อนแม่ป้อน
อ้ามัมมัม
เอ้ยบายเอกเอกเอก
อ้ามไม่เก่ง
เอก
มาแล้ว ทำไมเป็นคนแบบนี้
เฮ้ยกะเพราลูกค้าเยอะ
อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ย
เราเข้าร้าน
อันนี้เอ็นไก่
เรียกลูกค้า
เอ็นไก่ของโปรดเลย
ข้าวโพดอ่อน
ของโปรดของโปรดเลยเนี่ย สุดยอด อันนี้เอ็นไก่อันนี้ข้อไก่
ซื้อพริกหม่าล่ารีวิวเลย พริกหม่าล่าซอง10 กว่าบาท
ใครเลือก
พริกหม่าล่าแล้วก็
ชนเลือกมาทำไม
แต่ว่าเป็นข้าวโพดที่มันเป็นอันเนี้ยเป็นฝักอ่ะเออ
ยาวใช่ไหมคะ อ๋อ
เพราะงั้นมันอย่างนั้น
เอ็นไก่ <laughs> อยากกินเหรอ มันเผ็ดนะ
นั่นคือส้มตำบอก
นะเผ็ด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 อย่า
เผ็ดเผ็ด
เนี่ยกำลังเคาะอยู่ ดูบอลบอลพ่อไหมดูบอลบอลพ่อป่ะบอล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  บอลบอลพ่อหรือเปล่า
เฮ้ยมีเอ็นไก่ทอดเอาเอ็นไก่ทอดมาเยอะๆดิ
เอ็นไก่
อยู่ไหนใช่ป่ะ
ผมชอบเอ็นไก่ทอดมากอ่ะ
เข้าอีกเหรอพี่
โอ้เยอะอยู่นะ
เหรอ
ชอบมาก
ไม่น้อย
กะเพรา
มาแล้วนะ
ขอจัดการกะเพราถาดตรงนี้ก่อนจะหมดอยู่แล้ว หมดแล้วครับ หนึ่งถาดกับข้าวเปล่าอีกหนึ่งจานรวมกัน อร่อยมาก อันนี้ตำลาวนะคะอันนี้แบ่งมา อันนี้น้องตักให้
เลยดูบอลเลย
ดีมาก เนี่ยกินกับแหนมด้วยนะ แหนมมะเขือเทศแล้วก็มะละกอนะคะรวมๆกันเลยนะครับ
ไม่เหรอที่นี่ก็มีใช่ไหม
มีแต่ทำเป็นจานเล็ก
แซ่บ อ๋อ
ไม่ได้ทาน มันชนกันก็ต้องแบ่งกันขาย
อ๋อดีค่ะ
รอแป๊บนึงค่ะพอดีมีคิว เขามีแก๊ปมาแก๊ป
เนี่ย ตอนนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ย มาล่าจ้ะตรงนี้ กินไม่ได้เผ็ดอ่ะเหงื่อหญิงออกแล้วว่ะ
ต้องใส่อะไรถึงได้ชา นี่เราแบบ
เหมือนแบบบ้านเราเนาะ
เอาอย่างเผ็ดเผ็ดกลางนะไม่ได้เผ็ดมากนะ
ตำ
อะไรคะ
ดีส้มตำอร่อย
เนี่ย
ค่ะเอ็นไก่
แค่นั้นที่น้องชอบ
เองใช่ไหมคะ
10 บาท
ตบน้ำวาง
ตบขนมหวาน
เป็นยังไง
คือตอนนี้เราก็รอกะเพราถาดอยู่นะคะ คิวเขาเยอะมากเนี่ยกะเพราถาดก็คือจะอยู่ร้านข้างๆตัวนู้นก็คือมีแก๊ปมานะคะตัวเนี้ยเห็นไหม มีแก๊ปมาก็คือเราก็ต้องรอคิวเข้าไปนะคะตอนนี้ก็คือมืดแล้วส้มตำก็ขายไปเราก็นั่งดูเขาเตะบอลกันไปบรรยากาศดีมากแต่เห็นไหมสนามบอลสวยสนามหญ้าเขียวแบบดีมาก อากาศดีมี2สนาม เปิดบริการอะไรยังไงนะ โอ้ยมีชกมวยอยู่ฝั่งนู้นด้วยขอบอก พันเชิงมวยไทยนะคะแบบ คือมาที่ออแม็กเนี่ยครบออกกำลังกายครบสุขภาพดีครบทุกอย่างเลยนะ โอ้ super save super save ไหน ต้องเดินต่อค่ะมาแล้ว เย้อีกจานหนึ่งนะคะ อันนี้จานเท่าไหร่
บีก็มาดิ
65นะคะจานนี้65ก็คือมีไข่ดาวด้วยแล้วก็ ดูไข่ดาวแล้ว
เนี่ย ถ้าถามนี่ยังสู้อยู่นะ ถ้าถามนี้นะ
5 ถาดเหรอ
ได้พี่สั่งพี่กิน
ได้อยู่นะ
ได้วันนี้ไม่กินปลาทูแล้วนะ
ใช่ไหม มาแข่งกินด้วยกันไหม
อ่ะคลิปหนึ่งคลิปเลยค่ะพี่หญิง สองพี่น้อง
ทำไม คำสุดท้ายคำสุดท้าย อร่อยมาก ร้านที่นะคะร้านกับข้าวที่นี่นะคะ ก็จะมีกะเพรา มีส้มตำมีหม่าล่าที่กะเพราจะเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยนะคะ ก็คือมาสั่งได้ตั้งแต่เที่ยงเลยนะคะ แต่ว่าร้านอื่นจะเปิดตอนเย็น 4-5 โมงร้านส้มตำร้านหม่าล่าเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ตอนเย็นเป็นต้นไปนะแต่จะมีร้านส้มตำเนี่ยที่นั่งกินอยู่เนี่ยนะคะเสาร์อาทิตย์เขาก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยเหมือนกันนะคะผ่านมาทางคันคลองเนี่ยนะคะเนี่ยเส้นถนนเส้นคันคลองตรงเนี้ย คันคลองชลประทานเชียงใหม่นะคะ แล้วก็แวะเข้ามาดูได้เลยนะคะ อาหารอร่อยเฮ้ยหญิงก็เพิ่งรู้ว่าอาหารที่นี่อร่อยขนาดนี้เนี่ยเตะบอลเสร็จแล้วมากินส้มตำกะเพราถาดต่อเลยดีหม่าล่าเด็ดลิ้นชาหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้มีความสุขมากๆนะคะ I love you คิดถึงเสมอเลย บ๊ายบาย ปิดท้ายด้วยอาณาค่ะ ปิดท้ายด้วยอาณาค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ก่อนค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนอาณา Channel กินมีไฟ
เปิดค่ะเปิดวันที่ 10